สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊อบมาแล้วนะครับ ในวันนี้บ๊อบบี้ก็จะมารีวิวรองเท้ารุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นใหม่รุ่นร้อน รุ่นที่ยังไม่ได้วางขายซะด้วยซ้ำคิดว่าให้เพื่อนๆเดาไปเนี่ยคิดว่าเดาไม่ถูกเพราะฉะนั้นจะขอเฉลยเลยดีกว่านะอ่ะให้ดูกล่องก่อน กล่องก็จะเป็น adidas แน่นอนนะครับ ชื่อรุ่นก็จะเป็น Superstar 80 Human Made นั่นเอง ซึ่งจะขายในวันที่ 24 หรือวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้บ๊อบบี้ได้ไปซื้อมาแล้ว แล้วก็จะขอรีวิวให้เพื่อนๆที่กำลังเฮ้ยตัดสินใจอยู่ว่ากูจะเอาดีหรือไม่เอาดีนะ วันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกันเลยนะ ว่าสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยรองเท้า superstar เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันหรอทำไมมันถึงมีแบบ 80 มีเลข 2 ก่อนที่จะรีวิวรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวบ๊อบบี้ขอพูดถึงความแตกต่างละกันระหว่างตัวธรรมดากับตัวอันนี้ถือว่าเป็นตัววินเทจละกัน คือหลักๆ 80 เนี่ยที่มันมีเนี่ยก็คือเหมือนเป็นรูปทรงของรองเท้า superstar ที่ออกมาในช่วงปีเก่าแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งวัสดุที่จะใช้เนี่ยมันจะแตกต่างจาก superstar ในปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงที่ว่าอ่ะตัวพื้นกลางเนี่ย มันก็จะเป็นสีที่แบบดูวินเทจดูเก่านะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ shell toe นะก็คือมันเป็นแบบ shell toe เหมือนปัจจุบันแหละเพียงแต่ว่าลายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ลายของ 80 เนี่ยมันจะเป็นเส้น แต่ว่าถ้าเกิดเป็นของตัว ใหม่ที่มันออกมาในช่วงปีหลังๆเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรูปดาว แล้วก็จะเป็นลายที่แบบทีๆทีๆนะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ย หนังที่ใช้ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างหนังของตัว สีขาวของตัว 80 เนี่ยมันก็จะมีความขาวแต่ว่ามันไม่ได้ขาวจั๊วะแล้วก็หนังที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นหนังคนละประเภทกัน เป็นหนังแท้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนละประเภทกัน แล้วก็ส่วนแถบ 3 แถบเนี่ยก็จะเป็นหนังนิวบัคแทนที่จะเป็นหนังแท้เหมือนยุครูปทรงปัจจุบัน แล้วก็อีกที่สำคัญอย่างหนึ่งคือลิ้นนะครับ จะมีโลโก้ สีทอง อยู่นะครับ แล้วก็ลิ้นจะเป็นแบบลิ้นบางนะ เพราะฉะนั้นคนที่ใส่ ตัว superstar ตัวใหม่ๆเนี่ย สมมุติใส่ไซส์ 9 US แต่ว่าถ้าเกิดซื้อตัวนี้บางทีอาจจะต้องลดไซส์เพราะว่าลิ้นมันจะบางลงนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยมันจะเรียวขึ้นถ้าเทียบกันนะครับ มันก็จะแล้วแต่คือมันจะมีความยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่คือความแตกต่างหลักๆระหว่างตัว 80 กับ Superstar ตัวใหม่นะ คือเราพอดีไม่ได้มี Superstar ตัวใหม่มาเทียบกันให้ดู แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัว Human Made ว่าเฮ้ยมันแตกต่างจาก 80 ตัวทั่วไปยังไงบ้าง หลักๆแล้วรุ่นนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะออกมา 3 สีนะครับ ขาวดำขาวล้วนแล้วก็ดำขาวนะแต่อย่างที่เพื่อนๆรู้บ๊อบบี้ชอบรองเท้าสีขาวอยู่แล้วนะครับก็เลยตอนแรกตัดสินใจระหว่างตัวขาวล้วนกับสีขาวดำแต่ว่า superstar สีขาวล้วนเนี่ยบ๊อบบี้ก็ยังมีอยู่นะซึ่งเป็นรุ่น Ultra Boost Superstar ด้วยนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอาซื้อตัวนี้ก็ได้นะเพราะก็เป็นสีคลาสสิกเหมือนกันหลักๆมันก็จะมีคำพูดนะครับ Here's for futuristic teenager เหตุผลที่บ๊อบบี้ซื้อมาเนี่ยเอาจริงๆนะคือไม่ได้แคร์เรื่อง human made เลยเพราะว่าไม่ได้อินกับแบรนด์หรือไม่ได้ชอบแบรนด์อะไรมากอยู่แล้วแต่ว่า 1 คือชอบรองเท้าสีคลาสสิกอยู่แล้วอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือรูที่ปกติจะเป็นจุดธรรมดาเนี่ยตรงเนี้ยมันปั๊มเป็นรูปหัวใจซึ่ง เราคิดว่ามันน่ารักดีและมันไม่ค่อยมีออกมาบ่อยๆอย่างมากถ้าจะเห็นก็จะเห็นเป็นในเวอร์ชันแบบพวก superstar วาเลนไทน์ที่จะทำอะไรแบบนี้นะแต่ว่าเฮ้ยวาเลนไทน์ปีนี้มันไม่ได้มีออกมาแล้วก็รู้สึกว่าได้อุดหนุนเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังมันก็จะมีโลโก้หัวใจที่เป็นเอกลักษณ์ของ Human Made ด้วยข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ คู่นี้บ๊อบบี้ก็ซื้อมาประมาณไซส์ 9 UK หรือ 9 ครึ่ง US แต่ว่าถามว่าจริงๆเนี่ยใส่ 9 US ได้ไหมก็ใส่ได้แต่แค่กลัวว่าใส่ไปนานๆเนี่ยมันจะมีการบีบคิดว่าสำหรับเพื่อนนะหลายๆคนอาจจะต้องลดไซส์มาครึ่งไซส์ถ้าเทียบกับ superstar นะถ้าเกิดใครมี superstar เนี่ยคิดว่าลดมาครึ่งไซส์ได้แต่ถ้าเกิดไม่ชัวร์เอา safe safe ก็ซื้อตรงไซส์ได้เลยแล้วก็อาจจะใส่ถุงเท้าหนาเอาขึ้นมานะครับก็หลักๆรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่มัน 6,000 กว่าบาทอะแต่ว่าคิดว่าน่าจะ 5,000 กว่าๆนะ 6,000 ก็ลองไปเช็คราคาดูในเพจของ Carnival ได้ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวมองว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันคลาสสิกแล้วก็มันน่าจะหมดนะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังคิดอยู่คิดแล้วคิดอีกก็หวังว่าดู รีวิวนี้ แล้วจะตัดสินใจได้ว่า จะไปกดหรือไม่กดวันนี้บ๊อบบี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ